โทรศัพท์ของเพื่อนๆอืดใช้งานช้ามากๆเลยใช่ไหมคะ รู้สึกว่าปัญหานี้ใครๆก็เจอกันเพราะเราขึ้นมาบนโลกโซเชียลบอกได้เลยว่าเราจะต้องทำคลิปทำภาพเพราะฉะนั้นโทรศัพท์ทำงานเยอะค่ะ แต่วันนี้มาดามณัฐรินเจอเคล็ดลับด้วยตัวเอง อันนี้ทางลัดมากกว่าที่เห็นมานะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูนะคะ ใครที่จะลบขยะในโทรศัพท์ของคุณอันนี้ง่ายแล้วก็เร็วที่สุดนะคะเพราะหลายๆคลิปเขาจะบอกให้เราไปที่ตั้งค่านะคะ แล้วก็เข้าไปที่แอปนู้นแอปนี้ แต่วันนี้ทุกคนเห็นหน้าจอไหมคะ นี่คือทางลัดมาดามณัฐรินเจอด้วยตัวเองนะคะ ทุกคน กดไปเลยค่ะทุกคนมีแอปอะไรก็แล้วแต่อ่ะสมมติว่ามาดามณัฐรินกดไปที่อ่าเฟซบุ๊กนะคะ กดค้างนะคะ ทุกคนกดค้างนะคะ ทุกคนกดค้างก็จะมีข้อมูลขึ้นนะคะ ทุกคนมีข้อมูลขึ้นคำว่าล้างตัวบอกสถานการณ์ ข้อมูลแอปโคลนแอปถอนการติดตั้ง แต่เราไปจิ้มตรงคำว่าข้อมูลแอปนะคะ ข้อมูลแอปดูในโทรศัพท์แต่ละเครื่องไม่เหมือนกันเมื่อกี้มาดามณัฐรินใช้เครื่องนั้นไม่มีข้อมูลตรงนี้ ทีนี้พอมาเจอหน้านี้นะคะ ก็จะมีคำว่าที่เก็บข้อมูลนะคะ ที่เก็บข้อมูลทุกคนไปตรงจิ้มตรงคำว่าที่เก็บข้อมูลเลยนะคะ ไปที่จิ้มเก็บข้อมูลแล้วเราจะเห็นใช่ไหมคะ ข้อมูลข้างล่างสุดนะคะคำว่า cache คำว่า cache ทุกคนจิ้มไปเลยนะคะ ตรงข้างล่างมันมองไม่ค่อยเห็นนะคะ ทุกคนไปดูในเครื่องของแต่ละคนได้ เราก็จิ้มตรงที่ cache นะคะ ลบที่ cache ได้เลย เพราะฉะนั้นข้อมูลก็จะหายเห็นไหมคะ ไม่ต้องไปเข้าตั้งค่าอะไรให้วุ่นวายนะคะ หน้าจอของเรามีแอปอะไรจิ้มที่แอปแอปนั้นๆนะคะ แล้วก็สามารถที่จะไปลบข้อมูลได้เลยนะคะ นี่คือทางด่วนมาดามณัฐรินเจอด้วยตัวเองค่ะ ยังไม่เห็นใครมีมาแบ่งปันในคลิปแบบนี้นะคะ โอเคนะคะเพื่อนๆนี่คือทางลัดนะคะ ทางลัดที่สุด หน้าจอเรามีแอปอะไรก็แล้วแต่ ไม่ต้องไปเข้าอะไรวุ่นวาย จิ้มที่ตรงนั้นเลยค่ะ แล้วเราก็ไปลบตรงที่พื้นที่เก็บข้อมูลแล้วก็ลบ cache ง่ายไหมคะทุกคนลองเอาไปลงมือทำนะคะ ถ้าใครมีเจอปัญหาโทรศัพท์อืดทำงานช้าแบบมาดามณัฐรินเนี่ยบอกได้เลยว่ามีทั้งหมดสี่เครื่องนี้โอ้โหเต็มที่นะคะ